Work from home กันนานขนาดนี้เริ่มเมื่อยกันแล้วใช่ไหมคะ ห้าท่าง่ายๆนี้ช่วยคุณได้ค่ะ สวัสดีค่ะ ชยนันท์นะคะ นักกายภาพบำบัดจาก AddLife การนั่งทำงานเป็นเวลานานทำให้กล้ามเนื้อเกิดความตึงตัวสะสม ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดอาการปวดได้ ห้าท่าบริหารกล้ามเนื้อนี้จะสามารถช่วยลดความตึงตัวของกล้ามเนื้อได้ เดี๋ยวเรามาทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งค่ะ
ใช้มือซ้ายจับศีรษะ ดึงมาด้านข้างจนรู้สึกตึงสบาย ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นสลับใช้มือขวาจับศีรษะ และดึงไปทางด้านข้างจนรู้สึกตึงสบาย ค้างไว้ สิบ วินาทีเช่นกัน แต่ละข้างทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง
ท่าที่สองค่ะ
หมุนคอไปทางด้านซ้าย สี่สิบห้า องศา ใช้มือจับบริเวณศีรษะกดลงเบาๆให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อบ่าขวา ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นหมุนคอไปทางด้านขวา สี่สิบห้า องศา ใช้มือจับบริเวณศีรษะกดลงเบาๆให้รู้สึกตึงบริเวณกล้ามเนื้อบ่าซ้าย ค้างไว้ สิบ วินาที แต่ละข้างทำ สามถึงห้า ครั้ง
ท่าที่สาม
ยื่นแขนขวาในลักษณะคว่ำมือไปทางด้านหน้า ใช้มือซ้ายจับมือขวาดันเข้าหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นสลับ ยื่นแขนซ้ายไปทางด้านหน้า ใช้มือขวาจับมือซ้ายดันเข้าหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาที แต่ละข้างทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง
ท่าที่สี่ค่ะ
ยื่นแขนขวาในลักษณะหงายมือไปทางด้านหน้า ใช้มือซ้ายจับมือขวาดันเข้าหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นสลับยื่นแขนซ้ายไปทางด้านหน้า ใช้มือขวาจับมือซ้ายดันเข้าหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาที แต่ละข้างทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง
ท่าที่ห้าค่ะ
ยกแขนขวาขึ้น เอาฝ่ามือวางไว้บริเวณกลางหลัง ใช้มือซ้ายจับบริเวณศอก ดึงศอกเข้าหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาที จากนั้นสลับยกแขนซ้ายขึ้น เอาฝ่ามือวางบริเวณกลางหลัง ใช้มือขวาจับบริเวณศอก ดึงศอกเข้าหาตัว ค้างไว้ สิบ วินาที แต่ละข้างทำประมาณ สามถึงห้า ครั้ง
เป็นยังไงกันบ้างคะกับท่ายืดกล้ามเนื้อที่ให้ไป รู้สึกสบายขึ้นบ้างไหมคะ อย่าลืมติดตามสาระดีๆจาก AddLife และฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ